บัดนี้วันที่6มกรา,าคม68วันที่4ข้าพเจ้าปฏิจณ์ก้อนไฟวขอถวายเสียงสวดสาธายายพระสูตรพระปะลิตและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ,จ่อในอคัคระปัญจนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาลิสุอากราอักชนตุเทวตาตัตมังมุนิราชยะส,สวนตุโม,มสักะโมคะตังสักีกามมจลุเปสิริสักกะรเตจันตลิกเวิมานีทีเประเตเจคามมตาลวนนาขะหานีเคหวัตตุมหิเกตเตปุมมาจายันตุเทวาชาลตระวิสมี อยากขับคันทัปปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะเราจะนังสาทะวูมีสุนันตุธรรมสัจวัตนาการลุยัมปทันตาธรรมสวนาการอุยัมปทันตาธรรมสวนาการลุยัมปทันตา,าสองบทปูชาแระไป อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาเลนะสกาเลอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกาบพัลตานะไตอรหังสัมมาสัมพุทโตปะกวะพุทธังปะกวันตังอภิวะทีมิสวาก้าตัวปะกุตาธรรมธรรมังน้ำสามิสุปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆสังฆังนัำสามิ

านัตติเมีสร้งอัญญงพุทโธเมสรังวลังเอตินะสัจวัชเชนะสสุติเมีหัตุสัพพตานัตติเมีสร้งอัญญงทำมโมเมสรังวลังเอตินะสัจวัชเชนะัสสุติมีหัตุสัพพตานัตติเมีสร้งอัญญงสังโฆเมสรังวลังเอตินะสัจวัชเชนะสสุติเมีหัตุสัพพตาเจ็ดบทสวดมาหาสมัยกูตเอวามี สุตังเอกังสมัยังปะกวาสักเกสุวิหารติกะปลแลวัตุสมิงมหาวันีมหาตาภิขุสังเกนะสติปัญจะมัตเตหิพิคุสตหิสัพเพเวหะอรันเตหิทัสหิจโลกะทัตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาุนติพะกันตังทัสสานายาพิคุสังคันจะ อัตัโกจตุนังสุทธาวาสกัยยิกานังเทวานังเฮตะท้าปุสิอายังโหภวัสเกสุวิหารติกับปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคะสัตติงปัญจมัตติหิพิคุสตาติหิสัพเพเหวะอาลันติหิทัสสะหิจารุกัตถาตุหิเทวตายเยปุเยนะสันนิปติตาขุนติะควันตังทัสสะนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะ มายมบีเยนะปะควาเตนุประสังกเมือยามะอุปสังกะมิตวาปะควาตสันติเกปาเจกะราพาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยะทาปินามภะละวาปุริโสตัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลีตังวาพาหังสัมมินเชยะอิวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุ อันตระหิตาพระวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตถะโขตาเทวตาภะวันตังปิวัตเตวาเอกมันตังถังสุเอกามันตังทิตาโกเอกาเทวตาพระวโตสันติเกีอิมังคาถังอัปภาษิมหาสมายุพระวานิสนาสมิงเทวกายาสมคตาอาตักธรมมะอิมังธรรมสมยังทัคขีตาเยวะอปะราชิตาสังคันติอัตถะโขอัปปราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคา ถังอาปาสีตัดและพิกาตสมาธาหังสุจิตตังอตัตโนอุชุกกรรม,มะกรรม,มะกังสุสารวิสารติวะเนตตานิฆะเหตวาอินรียานิละขันติปันทิตาติอาคาโคอัปปลาเทวตาภควโตวสันติเกอิมังคา,า,าสังอาปาสีเจตวาคีลังเจตวาปาริคัง อิทัีลังโอหัจมะเมจเตจารันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปปลาเทวตาภระวโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุตังสังคาตาเสนาเตขมมิสันติอาายภปูมิงปหายะมนุสังเทียงเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขพระวะพิกูอามันเตสิ เยปุยนาพิกเวทาศัสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคาตังทัสสานยภิกุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอภิสุงอาติตามัทฐานังอานโตสมาสมุทธาเตสัมปิพะคะวันตานางเอตัปลมะเยวเทวตาสันนิปติตาอเยสุงเสยยะถาปิยมงเตตาทาหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอาาคตามัตฐานังอานโตสมารุตาเตสัมปิ พักบันตานางเอตาปลามายวะเทวตาสันิปติตาพระวิสันติสเสยยถาปิแมงเอตาลหิอาจิกิสามิพิกเวเทวยานังนามานิกิต,ตายิสามิพิกเวเทวยานังนามานิเทศิสามิพิกเวเทวญานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมณสิกะโลทะภาสิตสามิติเอวัมพันเตติ โธเตภิกขุปะกวาตปัจจัตโสสูงปะกวาเอตัวะโวจะสิโลกามะนุกัสสามิยัตถภูมาตัดิสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตตาสมาธิตาปุถุสีหาวะสารลินาโลมัหังพาสาภิสัมพุทโนโพธาตมะนะ สาวสุทธาวิปสัสสนนามะนาวิลาพิญโยปัญจะสะเตยัตวามณีกาปิอาวัตเวตตูอามันเตยิสตาสาวกีสาตานีละเตเทวกายอาอภิกันตเตวิชานาทะพิกวูเตจาอาตับปมมามะคาลุงส,สุตวาพุทธะสะศาัสนังเตสัมปะตุลาหุยานังอามนุสานะทัศนังอัปเปกสตะมัตถะขุงอหัสัง Atak sa kaling, satang eke sa sanang ama nusa, na mata sung, apeke nanta mata kang, tisa sa pa puta aung, tanca sa pang, apin jaya, wak wakit, lawana cakuma, tatu amantayi sata, sawe sa sani sate te wakaya, apikan ta te wisan, nata pikawu hie wuhang, kita isami hilahi. อนุปพัโสสัตตาสาตาวายคามากาปีลอกัตวาอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยาสติโนโมูธามานังอิปะกามุงพิปุนังสะเมติงวานังอัสสัหัสตาเหมาวัตายาขานานัตตาวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยาสติโนโมูธามานังอิปะสะอภิกามุงพิปุนังสะเมติงวานังสาธาคีลา ติสาหัสายขานานัตวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกามูพิกุนังสมาติงวานังอิเจเตโสฬะสาหัสายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตนะมันโตยุสัสสิโนโมทะมานาอภิกามูพิกุนังสมาติงวานังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตนะมันโตยุสัสสิยัสสิโนโมทัมนาอภิกามูพิกุนังสมาติงวานังกุม พิโลราชาไคโกเวปุลลัสะนิเวสาังพิโยสัตสหัส,สังยักานาังปะยิปรุปาสติกุมพิโลราชาไคโกโสโปาคะตาม,มิติมวนนังปูริมันจะที่สั่งราชาทตารัตูปะสาสุสติขันทับนาอธิปติมาราชายาติโสปุตธะปิตสัสสะพาวอินทัมนามา มาปลาอิติมันโตชิติมันโตวนละมันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกรรมูงเพื่อนังสมาติงวานังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโตตับปักสาตติกุมพันธนานังอธิปติมาราชายัสสีโสปุตตปิตตะภาวูอิทะนามามาปลาอิติมันโตชิติมันโตวนละมันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกรรมูงเพื่อนังสมาติงวานังปัชิมันจะ ที่สังราชาวิรูปครูปรัสสาสตินาคานังอาทิปติมาราชายัสสิโสปุตตปิทัสสะภา,าวอิทธานามะมาภาราอิทิมันโตชิติวันโตนมันโตยัสสิโตมุรามานาอภิกามุงิกุนังตัม,มิติงวะนังอุตตะลัญจะอีทังที่สังราชากุเวโลวตัปปะสาสติยักขานังอาทิปติมาราชายัสสิโสปุตตปิทัสสะภา,าวุ อิทัมนามามหาพลาอิติมันโตัชุติมันโตวนาบันโตยัวสตตินุโมระมานาอิปะกาม,มุงพิกุลังสมาติงวานางังปุริมะที่สังแทตาลัตโถถ้ากินเนนะวิรุณหากโกปชิม,มีนะวิรูปโกกุเวโลอุตะลังที่สังจัตโตโลเตมาลาชาสมันตาจตุโลทิสาคันทะละมานาอัตถาสุงวนเนกาปีละวัตเวเตสังมายาวินนทาสาธาคูวันจานิกาตาหามายิ ปุกเกตุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสาจันทโนกามาเซโตจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโตโอปามันโยจะเทวสุโตจะมาติมาตาลิจิตาเสนุจะกันทัพโพนารโอราชาชนะสกโกอากูปัญจสิโคจิวะติมพารุสุยวัชชาสาเอเตจันยี จาราชนุคันธปาสหราชุพิโมตมานาอภิกามุงพิกนังสมิติงวานังอาตถาคูนาภาษานาคาเสวสาลาสหตันชกากัมพระรัตตาลาอากูปยาคาสหยาติพิยามุนาทตาลัทธาจะอากูนาคายยาสัิโนเอราวันนมะหานาโคโตปาคะสมิติงวานังเยนาคาราเชสหตาละนันติทิพาธิชาปะควิสุทธจักูวิหายะ Tewana macet jitala citala iti desa namang apa yang talsa naka laca namang si tukpanna to ke mama kasi putu san wajahi upa hah yanta naka tukpanna salena makang su utang kita wasil la hati na sak mutang sita padelo wasa waseti jadi mento yasa kala kanca maha kampis sama อาสุลาธานะเวขสาวิปจิติสุจิติจะมหาลาโทมันนมูจีสหสตันจะพาลิปูต,ตานังสัพเทเวโลจะมานามกาสันนิอิตวาเพลิงเตนังลาวุปปัทะปุคาขมุงสมัยโยธานิปันตะเตกิรุนังสมิติงวานังอาปูเจเทวาปทวีจะเตโชวายุตตะทาขมุงวลุนาวลุนาเทวาสมุยย ชัยัสสะสาสหะนิตตคุณะกายิกะอกุเทวะตัพิโนทเสเตทัสสัทธากายาสะเพลนัตตวันดิโนอิิมันโติิมันโตวนมันโตัมรมานังิามุิังสมิงวนังเวนจเทวาลีหีจะมาจุเวยามจันัปนิสาเทวจันทมภูุริัตตาสุยัสสปนิสาเทวสุยภูุริตานกตานิปุกิตว อาคูมันทวรา,ากหกกาวาสุนังวาสโวเโสตโศสกูปะคาปูารินทะโนเศทศเซเตทัสาธากายาสเปนานัตตะวณีโนอิติมันโตชุติมโนนัมมันโต,นนโตยสัสสิโนุโมทมานังอิจิกามุพิพุนังสมติมานังอาทาภูสาภูเทวา,าะฉลามคิสิคาลิวะอาริทธากาจะโรชาจะกุม,มาบุกพระนิพาณิโนวรุณาสัตถมาจะอัจจุตาจะ อะเน,นชากาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสินุทัเ,เสตทัสสากายาสาเปนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,นนตวาสาสันมันโตยะตติโนมุธมานังพิกามูพิกุณังสมติงวานังสัมมานามหาสัมมานามนุสสามะนุสุตมาคิดทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนตปัทูสิกาอกฮะถากูฮาลโยเทวา ยีจารุหิตวัสตินุปัลมามหาปะรคาอาคูเทวยาสินุทัศเสตทัศกายาสเปนานัตตวันนิโนอิติมนตวชีติมันตวน้ำันตัวยัสัสินุมุนธรมนายพิกามงพิกุรังสมาติงมานังสุกากะลุมหาอมรุณาอาคูเวคะนะสาสะโอทาตะไคหาปัมโมคาอาคูเทววิจักขนาสะธามตาหาลักชามิสกาจะยัสัสินุ ธนายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทัศเศรษฐะทัศกากายาสเปนานตตะวนิโนอิทิมันโตุชิติมันโตนัมันโตยักสัตติโนมุทัมนาอิปิกามุปิโกนังสมิติมานังขิมิยาตุสิตายามากัตตะกายยะจายะสัตติโนตัมพิตกาลามาเศตาโชติมานาจะอาสวะนิมานัตลัติโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตา ทัศเตทัศตากายาสัเปนานัตตวันิโนอินติมันโตชุติมันโตนัม,มันโตยัสมติโนมุระมานังอภิกามุงพิกุลังสมาติงวันังสัมมตถีตเตทวะนิกายาสัพเพนานัตตวันิโนนามันวเยนะอาคันชุงเย,ยจันเยทัศสีสาสหาปุทธชาติมัคคีรังโอคตินะมานาวสวงังทักเคม โมฆะตลังนาคังจันทังวังอสิตาติตังสุปัมมาปรมตัตโตจะปุตตาอิทธิมาโตสหสันนังกุมารุติโสจะโสปะคะสมิติงวานังสาสะพมาโลกานังมาปมาทิติทาติอุปานุชติมันโตพิสมายโยยตส,สัโสทัสเสตะปิสระอาภูปเจกวะส,สวัตติโนเตสัญจะมัจจตโตอาคาอาลิโตปาลิวาลิโต jasape api kante sinte dewa sapamake malak sena api kami pasakas hasa mandi yang eda kan hata pandata lakenak pandawatuk wo samanta paliwal paleta mawo muncita kojinang iti atata mahasenu kan hata senang api sayi selangkatawana เพราวังยะตาปวา,ตวาวุสเกเมโคทนายันโตสวิจุโกตะทาโตปัจจุทาวัติสังกุโตอสยังวเสตันจัดสัพพังอภิญญาวักขิตวานนัจัก,กุมาตตุอามันตยิสถาสาวกเกสาเสนีละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาทาปิโคเตจะมาตัปปะมะกะลุงสุตวาวุฒิกะ สาสานาวิตาลาคีปกมุเนสังโลมัมปิอินเชย,ยุงสเปวิชวิชิตสังฆมาพยาติตายอ e สสินโนมโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ